มีดีใจนะคะที่พี่น็อตได้มาเป็นคนที่ดูแลชมได้ ดูแลครอบครัวชมได้ ขอบคุณพี่น็อตที่รักชมนะคะ แล้วก็ฝากเพื่อนคนนี้หน่อยละกันนะคะ ถึงเขาจะ high maintenance นิดนึงนะคะ แต่มีเชื่อว่าพี่น็อตทำได้
When your legs don't work like they used to before, and I can't sweep you off of your feet, will your mouth still remember the taste of my love? Will your eyes still smile from your cheek? Darling, I will be loving you till we're seventy. And baby, my heart could still fall as hard at twenty-three. And I'm thinking about how people fall in love in mysterious ways. Maybe just the touch of a hand. Well, me, I fall in love with you every single day. And I just wanna tell you I am. So honey, now take me into your loving arms. Kiss me under the
สุดท้ายนะฮะ
พิธีกรก็ไม่มีการกั้นประตู
พิธีกรก็มีการกั้นประตูคุณลุงไม่ต้องนับแล้วคุณลุง
มาขอเจ้าสาวไปเหรอคะ
Thinking out loud,
พร้อมแล้วใช่ไหมคะใช่ครับ เอะจะให้ดีไหมคะ
maybe we
สงสัยคงต้องให้อะค่ะ
found love
เพราะว่าถ้า ไม่ให้เนี่ยเจ้าสาวคงโกรธคุณแม่แน่ๆเลย
where we When my hair's all but gone and my memory fades, and the crowds don't remember my name. When my hands don't play the strings the same way, mm, I know you will still love me the same. 'Cause honey, your soul could never grow old, it's evergreen.
ขยายปอดโดยการร้องเพลง
Let it go Let it go ได้ยัง
โอเค โอเค โอเค
เอาเลยเอาเลย
งานแรปเพลงแรป
งานแรป
รู้ว่าชอบแต่ใจมันพูดไม่ได้แต่ถ้าจะช่วยมันก็ง่ายอะไรก็คงไม่แย่
Push up
Push up ยังไม่หมดยังไม่หมดเดี๋ยวมีคนจิ้งหรีด
เก้าสิบสิบเอ็ดสองสามสี่
พอแล้วพอแล้ว น้องรักชมพู่ครับ
แต่เขาซ้อมไม่ทันเขาเลยเขาก็เลยไม่ได้ร้อง
ให้พี่น็อตเดาว่าเป็นเพลงอะไรแล้วร้องให้ฟังหน่อย
เฮโล
คือถูกเลยเหรอ
ถูกเลยเหรอ
แต่ไม่ให้ผ่านอยู่ดีสิ
สามร้อย
พี่ก่อนแล้วกันเจ้าบ่าวไหนพอแล้วเดี๋ยวนิ้วล็อกกดไม่ได้
คำถามคือให้ทายว่าไปรอบอกเท่าไหร่
ในบ้านในบ้านไม่ได้สามสิบเจ็ดเออเจ็ดสี่เลยถูกเป๊ะเลย
โชว์หน่อยว่าใจพี่ใจพี่มีรักไม่ชมเท่าไหร่เอามาเท่านั้น
มันคงให้ไม่ได้ว่ามันรักใจ
ยี่สิบเจ็ด
สามสองยี่สิบเจ็ด
ผิด
นี่ก็บอกยี่สิบเจ็ดแล้ว
ยี่สิบเจ็ดก็ผิด
สามสองยี่สิบห้า
ยี่สิบห้าโอเค
ขอเลือกเพื่อนเจ้าบ่าวหกคนเลือกมาให้หน่อย เพื่อนเจ้าบ่าวขอเลือกมา
ใครใคร
ขอเลือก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 
งั้นเราสามเนี่ย
วันสุดท้ายเดี๋ยวแก้มเดี๋ยวแก้มจะเลอะตรงนี้เลยค่ะ
ครั้งแรกที่พี่น็อตเจอกับหวานเจี๊ยบ
ใช่
และได้เห็นรูปของชม
ใช่
วันนั้นมีการถ่ายหนังสืออะไร
เรียว
ผิด
พลอยแกมเพชร
ถูกไหม
คำมั่นสัญญาว่าพี่จะรักเพื่อนมี่ คนเดียวไปจนวันตาย
ครับ โอเคครับ
Darling, I will be loving you till we're seventy. And baby, my heart could still fall as hard at twenty-three. And I'm thinking about how
คือก็คงจะไม่ขัดข้องนะคะเพราะว่ามาถึงตรงนี้แล้วฤกษ์งามยามดีขนาดนี้ถ้าขัดข้องเดี๋ยวลูกสาวอีฉันจะขัดใจค่ะ
อันนี้มันแค่ภายนอกนะคะ ภายในของเขาทั้งคู่ เราประเมินค่าไม่ได้ค่ะ เป็นเงินไม่ได้ค่ะ
And I just wanna tell you I am. So honey, now.
ก็ขอให้หลังจากนี้พี่น็อตเป็นบ้านที่ดีที่อบอุ่นให้กับคุณชมพู่ตลอดไปค่ะ ขอบคุณค่ะ
Kiss me under the light of a thousand stars. Place your head on my beating heart. I'm thinking out loud, maybe we found love right where we are.
Anyone that calls you lucky has no idea what you've been doing all these years. Anyone that says that you changed or your money has changed you is completely wrong, and they got no idea who you are. As a friend, I can tell you, you haven't changed one bit.
I would like you all to raise your glasses to the health, happiness, and continued success of the perfect couple. To Not and to Chom.
Old, it's evergreen. Baby, your smile's forever in my mind and memory. I'm thinking about how people fall in love in mysterious ways. And maybe it's all part of a plan. Well, I'll just keep on making the same mistakes, hoping that you'll understand. But baby, now take me into your loving arms.
คุณน็อตอาจจะไม่ใช่เจ้าชายขี่ม้าขาวที่มาช่วยเจ้าหญิงยามลำบาก แต่ว่าแลมโบกระทิงสีดำของพี่ก็ไม่เคยพลาดที่จะมาช่วยเพื่อนผมทุกครั้งนะครับ ขอให้ต่อจากนี้ทั้งสองคนมีแต่ความสุข แล้วก็เข้าใจกันมากๆ แล้วก็ขอให้ชมมอบความรักให้กับพี่น็อตแบบไม่มีที่สิ้นสุด
So baby, now take me into your loving arms. Kiss me under the light of a thousand stars. Oh, darling, place your head on my beating heart.
ต่อไปนี้มันคือ step อันหนึ่งนะครับที่เขาต้องเจอ นั่นคือคำที่เราเรียกว่าครอบครัวนะครับ ครอบครัวจะมีพ่อแม่แล้วก็จะมีลูกนะครับ ผมเชื่อว่าน็อตจะเจอสิ่งที่เป็นเหมือนกับแก้วตาดวงใจในเร็วๆนี้นะครับ
And we found love right where we are.